ซ่อนเงารัก ลิขิตพิศวาส ช่องนิยายเสียงเสน่หา by Kawisara ขอนำเสนอนิยายรักเพื่อเติมแรงใจให้กับทุกท่าน ก่อนรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนิยายเสียงเสน่หา by Kawisara ด้วยนะคะ หากให้ผมเลือกอีกครั้ง ผมก็ยังยืนยันที่จะอยู่กับพ่อครับ ณภัทรจับมือของชูชาติไว้ น้ำตาของเขาเริ่มไหลริน ผู้เป็นพ่อจำใจต้องปล่อยมือลูกชายวัยหกขวบ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเพียงคนเดียวของเขา ส่งให้กับเพชรแท้เพื่อนสนิท ฉันฝากณภัทรด้วยนะ ดูแลเขาให้ดี ขอบใจสำหรับทุกอย่างนะเพื่อน เมื่อพูดจบ เขาก็สิ้นลมทันที เสียงร้องไห้ดังระงมทั่วทั้งห้อง เพชรแท้กอดเด็กชายไว้ อยู่กับลุงนะลูก ลุงจะเลี้ยงดูลูกเอง พ่อเราไปสบายแล้ว หมดทุกข์หมดโศกแล้วนะลูกนะ เพชรแท้โอบกอดหลานชายไว้ เขาปลอบประโลม แต่ตัวเขาเองอาลัยเพื่อนรักที่จากไป น้ำตาของลูกผู้ชายหลั่งไหลเป็นทาง เพชรแท้แต่งงานกับวิมลพันธ์เป็นเวลาหลายปี แต่เขาเองก็ไม่มีลูกสักที เขาจึงรับณภัทรเป็นลูกบุญธรรมหลังจากเสร็จงานศพของชูชาติ เก็บของไปอยู่บ้านลุงนะ ส่วนบ้านหลังนี้ลุงจะเก็บไว้ให้พัดตอนโต ลุงสัญญา ลุงจะดูแลรักษาให้อย่างดี เพราะมันคือสมบัติที่พ่อเธอสร้างไว้ให้กับพัดนะลูก เพชรแท้ลูบหัวเด็กชายด้วยความรักความเอ็นดู เด็กชายร้องไห้และกอดเพชรแท้ไว้แน่น ป้ากับลุงจะดูแลพัดให้ดีที่สุดนะลูก วิมลพันธ์เข้ามาโอบกอดณภัทร เด็กชายเคว้งคว้างเมื่อสิ้นพ่อ ราวกับนกน้อยไร้รัง เขาจึงยอมไปอาศัยอยู่กับสามีภรรยาคู่นี้ หลายเดือนผ่านไป สถานะการเป็นผู้ปกครองก็เปลี่ยนเป็นความรักความผูกพันราวกับพ่อแม่ลูกจริงๆ เรียกป้ากับลุงว่าพ่อกับแม่ได้ไหมลูก พ่อ แม่ ณภัทรละเมอเรียกพ่อกับแม่ดังลั่น จากนั้นก็พลันตกใจตื่นขึ้นมา นี่เราฝันไปอีกแล้วเหรอเนี่ย ณภัทรตื่นขึ้นมาท่ามกลางแสงแดดที่สาดส่องม่านโปร่งของเขา หนุ่มหล่อรูปร่างสูงขายาว ลุกขึ้นไปล้างหน้า พลางมองผ่านม่านน้ำที่เกาะติดขนตาที่ยาวของเขา รอยอดีตในวันวานที่ผ่านมาเขายังจำฝังใจ แม้จะอยู่ในวัยเยาว์ แต่ทุกภาพจำยังคงวนเวียนอยู่ในหัวสมองของเขาอยู่เสมอ แม้ยามหลับหรือยามตื่น วันที่พ่อผู้ให้กำเนิดได้จากไป ยังคงย้ำฝังใจไม่เคยลืม มันคือวันที่เขาเสียใจที่สุด แต่ก็ยังมีอีกภาพแห่งความประทับใจ นี่ก็คือความจริงในชีวิตปัจจุบันของเขา พ่อแม่ที่ชุบเลี้ยงเขามาจนเขาประสบความสำเร็จในวันนี้ คือเพชรแท้และวิมลพันธ์ เขายิ้มรับกับทุกสิ่ง มองผ่านกระจกที่อยู่เบื้องหน้า วันนี้แล้วคือวันที่เขาจะกลับไปตอบแทนบุญคุณของพ่อกับแม่ที่เลี้ยงดูเขามา เขาจึงรีบเก็บเสื้อผ้า และเตรียมพาสปอร์ตเพื่อมุ่งหน้าสู่ประเทศบ้านเกิด หกปีที่จากมาทำให้หนุ่มหล่อดีกรีนักเรียนนอกคนนี้ อยากที่จะกลับสู่แผ่นดินแม่โดยเร็ว มีคนที่เขาเฝ้าฝันอยู่ที่แห่งนั้น เขาเดินทางล่องลอยอยู่บนท้องฟ้า ท่ามกลางสายลมและก้อนเมฆ ทำให้นึกย้อนไปถึงความหลังหลายๆเหตุการณ์ที่เป็นความประทับใจในวัยเด็ก รถสุคน น้องสาวคนเดียวที่เขารักและห่วงแหนมากที่สุด เขากับเธออายุห่างกันหกปี น้องสาวคนนี้มักจะดื้อดึงกับเขาอยู่เสมอ ยิ่งเขาคอยใจใส่ดูแลปกป้องเธอมากเท่าไหร่ เธอยิ่งแผงฤทธิ์และดึงดันกับเขามากเท่านั้น แต่เขาก็ไม่เคยถือสาเธอเลย หกปีมาแล้วที่เขาไม่ได้พบเจอเธอ ตั้งแต่เขาเรียนจบใหม่ๆ ก็ได้เดินทางไปศึกษาต่อยังต่างประเทศเลย ตอนนี้เธอคงจะเป็นสาวขึ้นมาก เขาคิด ภาพที่เขาวิ่งไล่น้องสาว แล้วโดนแกล้งสะดุดให้ล้มลงบนพื้นหญ้า เขาไม่เคยคิดที่จะโกรธหรือตำหนิเธอเลยสักนิด แต่เมื่อตั้งหลักได้ เขากลับมองฟ้าขึ้นอย่างอารมณ์ดี รสสุคนสงสัยในสิ่งที่เขาทำ เธอมองดูพี่ชายที่เงยหน้ามองขึ้นฟ้า ท้องฟ้าช่างสวยงาม ก้อนเมฆก็มีรูปร่างสวยงามแปลกตา เธอจึงตัดสินใจนอนลงบนพื้นหญ้าข้างๆเขา แล้วมองขึ้นท้องฟ้าอย่างมีความสุข รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของทั้งคู่ บ่งบอกถึงความสุขที่อิ่มเอมใจมาก ทุกภาพของรถสุคน ณภัทรจำได้ดี เขานึกถึงวันวานแล้วก็ยิ้มให้กับมัน เมื่อเดินทางมาถึงสนามบิน เขาเห็นความเปลี่ยนแปลงของประเทศบ้านเกิดหลายอย่าง ความศรีวิไลทำให้รอบข้างดูงดงามอย่างยิ่ง เขามองออกไปนอกรถที่กำลังแล่นเพื่อกลับไปสู่บ้านหลังใหญ่ ความตื่นเต้นแล่นเข้ามา เขาจะเจอพ่อกับแม่และรถสุคนแล้ว รอยยิ้มแห่งความยินดีก็ปรากฏทั่วใบหน้า เมื่อรถแล่นไปสักพัก เขาก็พูดกับคนขับรถขึ้น ยิ่งยอด ช่วยจอดที่วัดให้ฉันก่อนที่จะเข้าบ้านทีนะ ครับ ได้ครับ เมื่อถึงวัด ณภัทรก็ซื้อพวงมาลัยได้เดินไปที่โกศ เขาก้มกราบลงไปกับพื้น ผมกลับมาแล้วนะครับพ่อ พ่ออยู่บนนั้นสบายดีไหมครับ ดูแลแม่ดีๆนะ ถึงแม้ผมจะไม่ทันได้เห็นหน้าแม่ แต่ผมก็รักพ่อกับแม่มากนะครับ เขาพูดอยู่กับรูปที่แปะอยู่ตรงกำแพงนั้น พ่อครับแม่ครับ คุณเพชรแท้กับคุณพิมลวรรณ เขาทั้งคู่ดีกับผมมาก เขารักผมราวกับเป็นลูกชายอีกคน วันนี้ผมกลับมาแล้ว ผมจะตอบแทนคุณทั้งสอง ให้สมกับที่พวกท่านมีบุญคุณกับพวกเรานะครับแม่ นะครับพ่อ เมื่อพูดจบณภัทรก็นำพวงมาลัยมาวางไว้บนพาน นภัส พ่อมารับแล้วนะลูก เพชรแท้ลูบหัวของนภัสพลางพยุงชายหนุ่มที่เขารักดังลูกชายจริงๆลุกขึ้น พ่อครับพ่อมาได้ยังไงครับเนี่ยนภัสหันไปมองแล้วกอดพ่อบุญธรรมไว้แน่น พ่อก็มารับลูกไง ยิ่งยอดบอกว่าลูกอยู่ที่นี่ พ่อกลับจากบริษัทก็แวะมาที่นี่เลย ไปนักเรียนนอกของพ่อ แม่กับน้องรออยู่ไปกันเถอะเขากอดคอลูกชายไว้พร้อมกับหันไปพูดกับรูป ไม่ต้องห่วงนะชูชาติ ฉันจะเลี้ยงดูลูกชายของเราทั้งคู่ให้ดีที่สุด เพชรแท้หันไปพูดกับรูปของชูชาติที่กำแพง รูปนั้นมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มราวกับรับรู้อย่างดี พ่อครับ แล้วยิ่งยอดล่ะครับพ่อ พ่อให้กลับไปแล้วพ่อจะได้อยู่กับลูกเป็นคนแรกไง แม่เตรียมกับข้าวของโปรดลูกไว้เยอะแยะเลยนะ ครับพ่อผมก็คิดถึงแม่กับน้องแล้วครับพ่อเขายิ้มจนแก้มแทบปิ เมื่อรถเลี้ยวถึงบ้านเพชรแท้ก็กอดคอลูกชายเข้าไปในบ้านอย่างยินดี ไปไปอาบน้ำอาบท่าให้สบายตัวก่อนนะลูก แม่กับน้องน่าจะอยู่ในครัวเดี๋ยวจะได้ลงมาต้อนรับแขกในงานปาร์ตี้กัน เออผมอยากจะไปหาแม่ก่อนนะคะพ่อ เอานะอาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาเซอร์ไพรส์ ก็ก็ได้ครับพ่อ เขาพูดแล้วเดินขึ้นบนบ้านไป ในห้องครัววิมลพันธ์กำลังง่วนอยู่กับการจัดเตรียมอาหารสำหรับงานเลี้ยงต้อนรับลูกชายอยู่ เอาพ่อ นี่เมื่อไหร่ตาพัดจะมาถึงเนี่ย แม่รอนานแล้วนะคิดถึงไม่ไหวแล้วเนี่ย ใจเย็นๆนะคุณ ไฟบินอาจจะเลทก็ได้รอสักแป๊บนะเพชรแท้แกล้งอำภรรยา สงสัยฉันจะตื่นเต้นอยากเจอลูกเกินไปนะคะ วันนี้จะทำอะไรก็ดูลนๆไปหมด ฉันคิดถึงตาพัดมากเลยนะคะคุณ รู้สิทำไมจะไม่รู้ล่ะบ่นคิดถึงทุกวันจนยายรถแทบจะงอนอยู่แล้วเนี่ย แล้วยายรถไปไหนแล้วเนี่ย ยายตัวดีของเราอะ เห็นบอกว่าจะเข้าไปแต่งตัวนะคะอ๋อเหรอแล้ววันนี้คุณเชิญใครบ้างล่ะ ก็คนคุ้นเคยไม่กี่คนนะคะพอบอกว่าเป็นงานเลี้ยงต้อนรับตาพัดกลับมาก็รับปากว่าจะมากันใหญ่เลย ดีแล้วล่ะคุณคนเยอะๆจะได้สนุกเพชรแท้โอบกอดภรรยาและอมยิ้มด้วยความยินดีนภัสเป็นคนน่ารัก อ่อนน้อม และอัธยาศัยดีตั้งแต่เด็กทำให้เขาเป็นที่รักของทุกคน แล้วหนูฤดีมาหรือเปล่าล่ะเนี่ยจะได้มารู้จักกันไว้ มาค่ะคุณคุณฤทัยรัตน์รับปากว่าจะพามาค่ะ ดีๆงั้นเดี๋ยวผมไปดูข้างนอกก่อนนะ ว่าขาดเหลืออะไรหรือเปล่า ค่ะคุณฉันฝากด้วยนะคะพิมลพันธ์ทิ้งท้ายส่วนนภัสเมื่อเดินขึ้นห้องนอนไปก็เก็บเสื้อผ้าและเตรียมอาบน้ำเขาผลัดผ้าออกเผยเห็นอกที่ล่ำสันบึกบึนพลางหันตัวจะเดินไปยังห้องน้ำ ว้าย เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาข้างหลังเขา หญิงสาวผมยาวเอามือปิดหน้าแล้วหันหลังให้เขา รถ รถสุคน เขาเรียกชื่อเธอ แต่เมื่อได้สติเขาก็เอาผ้าอีกผืนมาคลุมตัวไว้ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ หญิงสาวที่หันหลังอยู่ถามขึ้น แต่มือทั้งสองข้างก็ปิดตาไว้แน่น พี่เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่เอง หรอ ฉันก็แค่เข้ามาดู เห็นได้ยินเสียงกอกแกกก็เลยเข้ามา ไม่คิดว่าจะมีคนอยู่ พี่ขอโทษด้วยนะ พี่ไม่ได้ล็อกประตูเอง หญิงสาวไม่ได้อยู่ฟังจนจบ ก็รีบวิ่งออกจากห้องไป ดอกไม้ที่เธอถือมาร่วงหล่นบนพื้น เขาเดินเข้าไปเก็บแล้วเสียบบนแจกันไว้ ความจริง หญิงสาวแค่อยากเข้ามาเตรียมเซอร์ไพรส์พี่ชายด้วยดอกไม้สวยๆ ในแจกันที่เตรียมไว้นั่นเอง แต่คงเข้ามาผิดจังหวะ ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เธอจึงรีบเดินออกมาจากห้องอย่างรวดเร็วด้วยความเขินอาย บ้า บ้าที่สุด เธอพึมพำกับตัวเอง แล้วกลับมายังห้อง คืนนี้จะต้องออกไปร่วมงานต้อนรับพี่ชายที่เป็นลูกบุญธรรมของพ่อกับแม่ หลายครั้งที่เธอหมั่นไส้ ไม่อยากจะร่วมชายคาบ้านเดียวกับเขา คนอะไรเก่งทุกอย่าง ทั้งกีฬาวิชาการ ศิลปะ เขาโดดเด่นทุกอย่าง ทำให้ตัวเธอเองดู drop ลงไปทันทีเมื่ออยู่ใกล้เขา ตอนสมัยมัธยมก็มักจะถูกครูเปรียบเทียบความเก่งอยู่เสมอ นั่นทำให้เธออยากให้เขาไปอยู่ไกลๆ แต่พอไปจริงๆ ก็อดคิดถึงไม่ได้สักวัน เธอเองก็เฝ้ารอเขากลับมา แต่ก็ปกปิดความรู้สึกของตัวเองไว้ ไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเองเลย เมื่อนภัสแต่งตัวเสร็จ ก็รีบเดินแล้วย่องเข้าไปในห้องครัว เขาอ้อมไปข้างหลังวิมลพันธ์ กอดเธอไว้แน่นแล้วหอมไปด้วยความคิดถึง ยายรถวันนี้เป็นอะไร อ้อนแม่จังเลย แต่เมื่อเธอจับไปที่หัวและแขนของเขา เธอก็รีบหันกลับมา ตาพัด ตาพัดกลับมาแล้วเหรอลูก แม่คิดถึงลูกมากรู้ไหม พูดเสร็จน้ำตาแห่งความยินดีก็ไหลลงมา อย่าร้องสิครับแม่ พัดกลับมาอยู่กับแม่แล้วไงครับ เขาปาดน้ำตาแม่บุญธรรม และโอบกอดอีกครั้งด้วยความคิดถึง เอาตาพัด รีบลงมาทำไม ให้แม่เขารอไปนานๆสิ นี่พ่อ พ่อแกล้งแม่เหรอ แสดงว่าตาพัดมาได้สักพักใหญ่แล้วใช่ไหมเนี่ย ก็ใช่นะสิ พ่อเลยให้ลูกขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็แต่งชุดหล่อ ลงมาเตรียมรับแขกเนี่ย คุณนี่ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะ ชอบแกล้งฉันจริงๆเลย ทั้งสามคนหัวเราะและกอดกันด้วยความคิดถึง ท่ามกลางสายตาแห่งความริษยาของรถสุคนที่มองลงมาจากบันได เธออยากให้พ่อกับแม่รักและสนใจเธอแค่คนเดียว เธอจึงมองชายหนุ่มด้วยความโกรธเคือง ก็แค่ลูกเลี้ยง ชอบมาเทียบฉันกับลูกในไส้ เธอพูดแล้วก็สะบัดผมขึ้นไปบนห้องดังเดิม งานใกล้จะเริ่มแล้ว แต่รถสุคนก็ยังไม่คิดที่จะเปลี่ยนชุด เธอนอนอ่านหนังสือกลิ้งไปมาอยู่บนเตียง รถ ยายรถลูก เสร็จหรือยัง แขกจะเริ่มมาแล้วนะ มาช่วยแม่รับแขกหน่อย แม่คะ หนูรู้สึกปวดหัวค่ะ หนูขอพักนะคะ ขอโทษด้วยนะคะแม่ เธอบ่ายเบี่ยงอยู่ในห้อง ลูกคนนี้เป็นอะไรกัน อยู่ดีๆก็บอกว่าป่วย เมื่อกี้ยังเห็นดีๆอยู่เลย งั้นก็กินยาพักผ่อนนะลูกนะ ค่ะแม่ เธอก็นอนอ่านหนังสือไปเรื่อยๆ จนงานเริ่ม ในชั้นล่างของบ้าน นรภัสก็ยืนรับแขกคู่กับเพชรแท้และวิมลพันธ์ ยินดีด้วยนะครับ ลูกชายกลับมาแล้ว อย่างนี้ก็มาช่วยงานที่บริษัทได้เต็มที่นะ คุณเพชรแท้จะได้เบาแรงแล้วนะครับเนี่ย ครับ พัดเขาเก่งครับ ผมไว้ใจให้เขาบริหารนี่แหละครับ เขายิ้มและพยักหน้า พลางพูดชมลูกชาย ทุกคนต่างชื่นชมยินดี แขกเดินทางมาจนครบ งานจึงได้เริ่มขึ้น ทันใดนั้น หญิงสาวชุดราตรีสีแดง ขับกับสีผิวขาวๆของเธอ หน้าตาจิ้มลิ้มสวยงาม ดูเฉิดฉายสวยสง่าเยื้องย่างลงมาจากบันไดบ้าน ทุกสายตาต่างจ้องมองไปที่เธอ ตอนนี้ทั้งสายตาและหัวใจของณภัทรถูกเธอสะกดไปแล้วในทันใด ณภัทรชายหนุ่มสุดหล่อ ต้องตาต้องใจสาวใด เรามาติดตามในตอนต่อไปนะคะ ถ้าหากชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนิยายเสียงเสน่หา by Kawisara ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ